อันนี้ปุณมีคุณครูพิเศษนะคะ
อ่าโอเค
<laughs> อันนี้วันนี้มาทำขนมอะไรเหรอคะ
ทำขนมอะไรคะเขาเรียกขนมอะไรลูก ขนม
เออขนมอะไร
ขนมโค
ขนมโคค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้กำลังปั้นแป้งนะคะ นี่น้ำตาลนะคะ
ที่แม่หั่นให้
อ๋อที่แม่หั่นให้ แต่ผู้สอนคือป้าเอ็มนะคะ <laughs> ไหนไหนไหนมันทำยังไง
นี่ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็มาคลุก
มันกลมไหมคะ
แล้วดูนะคะ แล้วเราก็หยิบแป้งที่เราทำ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ด้วยน้ำอัญชันแล้วก็ปั้น
ไหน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 แบให้ดูหน่อยสิคะ มันเป็นยังไงคะ แป้งอะค่ะ อ๋อทำแบนๆแล้วต้องเอาอะไรใส่เข้าไปเหรอคะ
ก็เอาน้ำตาลนะคะน้ำตาล
เอาน้ำตาล เอาน้ำตาลใส่เข้าไป แล้วก็ห่อ อ๋อ ลูกมางานของสมาคมอะไรคะ
ชาวสงขลา
สมาคมชาวสงขลาเหรอคะ โครงการอะไรคะ
อะไรแล้วล่ะ
โครงการอะไรอะ หลอยอะไร
ลอยจังทู่
ลอยจังฮู้
สังขา สังขาลอยจังทู่ค่ะ
สงขลาลอยจังฮู้ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ปั้นใหม่
อ๋อไหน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 แม่ซูมให้ โอเค
แล้วเราก็ต้องมาคลุกแป้ง
อ่าเพื่อไม่ให้มันติดกัน
เออ
แล้วก็เสร็จ
ค่ะอ่าต่อค่ะ
นี่นี่อะ
ดูท่าทางเหมือนจะอร่อยนะ
โอ้ยจ้า
นวดแป๊บเดียวอร่อย
เขาบอกว่าดูท่าทางของเขาจะอร่อย
ถ้านวดแป๊บเดียวจะอร่อย
เออนะเอาให้มันเถอะ
เล่นไปเลยลูก